悟空、孫悟空。
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพกันด้วยนะครับผม วันนี้มันมาทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันตอนเข้าเกมนะ รอกันนะครับผม ผมกินขนมปังคอยหิว ไอดีไม่ครับผม เปิดได้ที่ร้อนๆกันเลย ตอนเย็นห้าโมง ผมซื้อมานะ พันเจ็ดร้อยได้เพชรประมาณพันเจ็ดร้อยเมตรไอดีขุด เปิดสามสี่ครั้ง ได้นัปป้า lr แล้วก็ lr บาดัก lr นี่ไอตัวเขียวเนี่ย เนี่ย วันนี้ก็จะมาเปิดตู้นับปะกันนะครับผม สักสามร้อยเมตรครับผม นะฮะ มา มาดูท่าท่าอันเท่ของนับปะกันก่อนเลย ตั้งแต่ร่างแรก ร่างเนี้ย เออ ใจหยดอีกหมาย มันก็ร่างนี้ อย่างเท่ ได้ยินว่าห้าปีมันแจกเพชรอีกแปดร้อยห้าสิบมั้งไม่รู้ มาแล้วฮะ เป็นเบจิต้าล่ะ ผมจะไปตามภาค อืม ขอพูดกันกินเคี้ยวกินให้หมดก่อน เนี่ยผมผมชอบเบจิต้าภาคเนี้ยภาคเนี้ยภาคเนี้ย โดยที่ลูกงูกุลอ่ะ อืมเนาะกาลิกันแน่นอนชัวร์ นะครับผม นาน โอเคครับผมมาดูตัวข้างตู้กันก็เบจิต้าปาเบตัวนี้นะฮะ นี่พวกข้างตู้นะครับผม มา ต่อ ครั้งแรกนะฮะ มา ห้าสิบเม็ดแรก หมายสิบแปดกูกูลินทั้งนะครับผม ตัวหนังสือสีลุงครับผม นี่ก็ได้ แอล อาร์ ไหมครับผมมาดูกัน เสียสอง เสียสามไม่มาครับผมท่านผู้ชม สเต็ปแรกได้ อืม นัปปะได้มาแล้วครับผม แอล อาร์ นัปปะครับผมไม่ใช่ครับผมนี่เป็นนัปปะนี่ ตัวที่สองโอ้โหตัวนี้ตัวไกลลืมชื่อตัวเนี้ย ตัวที่สามเป็นโงกุลครับไอ้บิชตาดิเออ ตัวที่สี่อืม ก็ลืมชื่อเหมือนกันจำไม่ค่อยได้ละ ตัวที่ห้าโอ้โกฮังครับผม ตัวที่หก นับปะอีกแล้ว ตัวนี้ใช่ครับผม โอ้โหตัวนี้ลืมชื่อเหมือนกันแต่เป็น เอส อาร์ นะครับผมตัวที่แปด โงกุลปล่อยขึ้นเตาครับผมตัวที่เก้าโอ้โห ตัวที่สิบว่าไง โอ้โหตัวนี้มา ห้าสิบแรกไปกันแล้วนะครับผม มาครับผมมา ดูทีมผมกันก่อนที่ได้ แอล อาร์ กันนะครับผมไม่เข้าห้องคอยไป นี่ แอล อาร์ ได้ดับปะ แอล อาร์ มาเออให้ดูเลยดีกว่าลืม เออเนาะ มาครับผม สเต็ปที่สอง เปิดกันเลยรออะไรล่ะ อืมไม่มีใครเลย อันนี้เกลือ เกลือมากโอ้โหโคตรเกลือเลยว่ะ ไม่มีไม่มีใครบินผ่านบินมาเลยอ่ะ กระจกแตกครั้งที่หนึ่งครับผม ครั้งที่สองไม่มีตัวแรกครับผม ตัวที่สองไม่มีฮะ ตัวที่สามผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นตัวที่สี่ผ่านไป ตัวที่ห้าโอ้โหมี เอส อาร์ ตัวหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ แอล อาร์ อืม เทนชินทางครับผม ป่าเบโอ้โห ไอเอสอาร์มาดูเหมือนมันจะมาสามตัวนะ มาอีกรอบ ดวงจะมาบอกวะ อือหือนี่เปิดหมดไปร้อยเพชรแล้วนะ โถอะไรวะ โอ้ยเกลือเว้ย เร็วไปเร็วไปไปชิวชิวเร็วมันต้องการมันต้องการเกลือ โอ้โหกระจกแตกเปล่าวะ ไม่แตกหรอกโอ้โหอันนี้ครับโอ้โหมาถึง เอส เอส อาร์ เลยเอ้ยโอ้โหซาไปเร็วนับป้า แอล อาร์ มาอีกแล้วครับผม โอ้ฟรีเซอร์มาด้วยครับผม มีอีกไหม โอ้โหตัวครั้งนี้ถือว่าดีนะ ได้ โอ้โหได้มาหนึ่งตัว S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  เอ อะไรก็กูลืมเอ้ย เอส เอส อาร์ มาประมาณสี่ตัวนะฮะ โคตรแจ่มเลยครับผม ตัวหนึ่ง แล้วเปิดสามร้อยนะฮะ อืมอีกครั้งหนึ่งจัดไปดวงมาครับผมนะปะมา ถ้าอีกใจก็อยากได้โอ้โหตู้ แอล อาร์ สามปีมากป่า มีแบบไม่รู้ โอ้โหโกฮังกับหมายเลขสิบเจ็ดครับผม หลังคือเตาไม่แปลเป็นซุปเปอร์ไซย่ากระจกกระจกแตกแน่นอนชัวร์ ชัวร์กระจกแตกไหมกระจกมันแตกไหมแตกครั้งที่หนึ่งครับผมโอ้โหมาแล้วครั้งที่สองไม่มีครั้งที่สองโอ้โห โกคูเอสอาร์ผมโกคูเอสอาร์อีกแล้วโอ้โห โงกุลพลังขึ้นเต้าครับผม โอ้ถังเว้ย จะออกตัวสุดท้ายเลยหรือเปล่า อือหือ โอ้โหกีนิว ใครโอ้โหเบจิต้า เอเค เดี๋ยวเราคัดคัดเกากันก่อนคัดดวง สักนิดสักหน่อย ปึ๊บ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 เลยเลยเลยอาจจะด่วนมีตัวอะไรแบบไม่มี มา ขอหน่อย ขอหน่อย ดวงเจ้าจงมา ดวงเจ้าจงมา โอ้เห็นชินทางกับเบจิต้า เฮ้ยฟิวชั่นไหมไม่ฟิวเนาะ แค่ครั้งเดียวพอนะ ไปเร็วครับผมไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เหลือนมปังอีกชิ้นที่ยังไม่ได้กิน มาครับผมมาต่อกันเลยคัดเกาโดนกันเรียบร้อยแล้วห้าสิบเมตร มาอีกสองครั้งครั้ง มาครับผม ขอบฉากฟิวชั่นหน่อยเถอะ โอ้โหเทนทางเทนทางครับกับโกฮังโอ้โหเทนทางกับโกฮังครับผม แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าโอ้โหเซ็งเลย สงสัยครั้งนี้จะเกลือหรือเปล่า เกลือหรือเปล่า โอ้โห เอ เอส อาร์ มาเป็นโงกุนไซย่าสองครับผม โอ้โหนี่ใครไม่รู้ อือหือ อีกแล้วเหรอ จีดใช่ป่ะจำจำชื่อไม่ได้ โอ้โหมาต่อ ไม่มีไม่มาเว้ย แอล อาร์ ไม่ออกกันเนี่ย ตั้งแต่คลิปเริ่มเนี่ย แอล อาร์ ไม่ออกเลยเย็ดเค ออกแค่ตัวเดียว ครั้งสุดท้ายครับผม ครั้งสุดท้ายก่อนจบคลิป ห้าสิบสุดท้ายเดี๋ยวขอลากันก่อน ครับ เฮ้ย สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะ ไปหนึ่งไปหนึ่ง สุดท้ายแล้วนะตอนนี้ โอกาสนายเหลือแค่ครั้งเดียวแล้วนะ จัดไปครับผม ไม่อยากให้เสียเวลา ไปมากฝันนี้เลย มาแล้วใครจะมาโอ้โหสิบเจ็ดเอ้ยสิบแปดกับโกฮัง โอ้โหแทนที่จะเอาสิบเจ็ดมาเนาะ เสียสองครับผม สามไม่มาเลย ตัวแรกก็เป็นโอ้โห โกลเด้นฟีดว่ะ ตัวนี้คงเกลือ ไม่ใช่ ใครโอ้โหพวก โอ้โหนี่แหละ ใครวะโอ้โหโห โงกูลแน่นอน อ่าโอ้โหอีกแล้วกีนิว เฮ้ยอย่าบอกนะไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหเกลือครับผม เกลือ ครับผมมารับรางวัลกันก่อนเลยมาประมาณห้าสิบแล้วเปิดไปห้าหกครั้งนะ โอเค ไปเป็นหนึ่งนะป้ามันหายากกว่าวะไอ้ ด่านนะป่าเนี่ยมันหายากกว่าคนเออจะผิดตัว นี่ก็เด้งฟีด เดี๋ยวนะป้าเอาหายเนี่ย ด่านปีโกโร หายากกว่าวะ โอ้ยหาง่ายนี่ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด อะไรวะ เฮ้ยกูงง ใครที่จะไม่ได้กดติดตาม กดติดตามผมด้วยนะครับผม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ